สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับ อยู่กับช่องคุณเอิร์ธรถเก๋งมือสองเกรด A นะครับ วันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ จะมารีวิวนะครับ ภายนอกภายในให้ดูนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ โดยประมาณนะครับ นี่นะครับ คันนี้ภายข้างหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เป็น Minor Change แล้วนะครับ นี่สวยๆนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ เป็น two-tone เนาะ สีเทาหน้าเงานะครับ ภายนอกสีสวยมากนะครับ เดี๋ยวพาเดินพาชมรอบคันหนึ่งรอบนะครับ นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้า เอารถก็เราไปใช้งานได้เลยนะครับ ของเหลวต่างๆเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ รอบคันสวยๆนะครับ อืม เป็นสีบอลเนาะ สวยมาก อ่า มาชมภายในกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ข้างในสวยมาก ตกแต่งเป็นสีเบจเนาะ สลับกับสีดำนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ รุ่นนี้ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ สวยงาม มาชมที่นั่งผู้โดยสารผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ นี่นะครับ ตามสไตล์อัลติสเลยนะครับ กว้างขวางนะครับ ระยะเข่านั่งเหลือๆนะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็โอ้โหยังเหลือเป็นสองคืบอะครับ มีแอร์ตอนหลังให้เรียบร้อย มีที่วางแก้วให้นะครับ ตรงกลาง เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องดีกว่า อ่า ไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เป็น keyless นะครับ เปิด พกไว้ในกระเป๋าเนาะ กุญแจไว้ในกระเป๋าเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไขกันเลยทีเดียว ขึ้นรถก็กดพุชสตาร์ทได้เลยนะครับ หน้าสวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เนาะของ Toyota เขาเนาะ ดูแลง่ายนะครับ บำรุงรักษาง่ายครับ คันนี้ก็ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย นี่ครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการ ไขออกมานะครับ นี่ สติกเกอร์เพจต่างๆ อยู่ครบนะครับ รูเม็ดอาร์คต่างๆโรงงานนะครับ รูกลมนะครับ นี่ น็อตไม่มีรอยแกะเนาะ นี่นะครับ เป็น ฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับ สภาพสวยนะครับ คานหน้าต่างๆ นี่นะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเนาะ คานด้านล่าง เดิมๆทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ เดี๋ยวราคาผม ใส่ไว้ใน หัวข้อคลิปเนาะ เดี๋ยวราคาผมใส่ไว้ให้นะครับ คันนี้เข้าใหม่เลย ผมมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ นี่สวยมากนะครับ ยังไงวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ